สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกวัดพระสวยอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมมีพระอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาพระกล่อง ชุดนี้ให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพระชุดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ เป็นพระชุด หลวงปู่ทวด สร้างพระตำหนัก ปากพนังปี 2541 ครับพี่ๆนี่ครับ เป็นชุดกรรมการทั้งชุดเลยนะครับ ปลุกเสก สองพิธีนะครับที่วัดช้างให้กับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่วัดช้างให้นี่ก็ได้อาจารย์นองมาร่วมปลุกเสกนะครับนี่ครับเป็นชุดเลยนะครับ นี่เป็นรูปหล่อลอยองค์ เนื้อนวะนะครับองค์นี้ นี่ครับ มีตอกโค้ด แล้วก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่เนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ แล้วก็เป็นกักไม้ขีด พิมพ์พระรอดกับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ผมเอา 2,300 บาทนะครับพี่ๆครบชุดเลยครับ เมื่อคลิปก่อนนู้นผม ได้หล่อลอยองค์แบบนี้มาองค์เดียวผมก็ แบ่งให้พี่ไปตั้ง700นะครับเนี่ยครับชุดนี้ 2,300 บาท คุ้มมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ชุด สร้างบ้านให้พ่อนะครับ นี่ครับวันนี้มีหลวงปู่ทวด มาชุดเดียวนะครับ ต่อไปก็เป็นพระพุทธโคดมนะครับนี่องค์นี้ ประมาณฝ่ามือนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ยกซูมกล้อง เป็นพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัว ปี 2505 นะครับองค์นี้ลงทอง นี่ครับ ไม่ค่อยเจอนะครับลงทองแบบนี้ เนี่ยครับดูหน้านะครับ รายละเอียดสวย องค์นี้ผมเอา400นะครับ เป็นตั้งบูชาก็สวยนะครับแบบนี้ผมเอาแค่400 บาทครับพี่ๆต่อไปก็เป็นหลวงพ่อขอมเหมือนกันนะครับเป็นกิ่งพระพุทธโคดมอันนี้ปี05เหมือนกันครับ ไฟไม่ค่อยเห็นนี่เห็นแล้ว นี่ครับ พระกิ่งนี่ผมเอา400นะครับพี่ๆ กิ่งหลวงพ่อขอม กิ่งพระพุทธโคดมครับหลวงพ่อขอมปี05ผมเอา400ต่อไปก็เป็น หลวงพ่อเพี้ยนครับพี่ๆนี่เป็นปั๊มกฐิน50ครับ อยู่ในซองพลาสติกเดิมเลยครับพี่ๆ เนี่ยสวยครับ เอา300เท่าเดิมนะครับ หลวงพ่อเพี้ยน ปั๊มกฐิน50ปั๊มได้เหมือนหลวงพ่อมากครับองค์นี้ ต่อไปก็เป็น กฐินปี56นะครับ หลวงพ่อเพี้ยน พร้อมกล่องเลยครับองค์นี้นี่ครับองค์นี้บางคนเรียกรุ่นปืนแตกนะครับมีประสบการณ์ นี่ครับเหรียญสวยเดิมๆหิ่งๆนี่ครับดูผิวนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆให้ดูผิว นี่ครับ ผิวเดิมๆคากล่องเลยนะครับรุ่นปืนแตกหลวงพ่อเพี้ยน ผมเอา500นะครับองค์นี้ ไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ครับ ผมเอา500ครับ รุ่นปืนแตกหลวงพ่อเพี้ยน ต่อไปเป็น เหรียญโบ อายุ70 ปีปี17หลวงพ่อแพรครับ นี่ เหรียญปี17นะครับพร้อมโบเลยผมเอา300ครับหลวงพ่อแพร นี่ครับพร้อมโบพร้อมเข็มกัดแบบนี้เลยนี่ครับ ผมเอา300นะครับปี17ต่อไปเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับพี่ๆนี่อันนี้เป็นกระไหลทองครับ เป็นปี21นะครับกระไหลทองนี่ เป็นสร้างทีหลัง ที่ เป็นเนื้อทองแดงไม่ได้กระไหลทองนะครับแต่ว่าสร้างปีเดียวกันนะครับปี21ทำกระไหลมาแล้วก็ เอาใส่ไว้กับ ผ้ายันพิชัยสงครามนะครับพี่ๆองค์นี้สวยเลย มีสนิมกินบางๆนะครับ นี่ครับ พระสวยดูง่ายนะครับ นี่พระที่มีรอยแตกที่ห่วงแบบนี้นะครับ ไม่ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับส่วนมากจะ เป็นพระแท้ทั้งหมดละครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการดูเหรียญนะครับพี่ๆนี่ครับ สวยเลยนะครับองค์นี้ นี่ครับ ผมเอา600นะครับ เหรียญนี้ก็ไหลทองมีวงเดือนบางๆนะ นี่ครับเห็นเส้นวงเดือนบางๆเหมือนกันนะครับ ผมเอา600ครับพี่ๆนี่ครับ ต่อไป องค์นี้เป็นพระหางหมาก พิมพ์พระเนตรจุดนะครับ นี่ครับ พระ ถือว่าผิวยังสวยน่ารักเลยนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์พระเนตรจุด แต่ฟอร์มพระอาจจะตัดเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนิดนะครับ จริงๆแล้วตัดตรงนะครับแต่ว่าตอนที่เอาพระไป ทำการให้มันแห้งเนี่ยอาจจะไปโดนอะไรทำให้มันเบี้ยวนะครับ นิดเดียวนะครับไม่เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับเป็นพิมพ์พระเนตรจุด นั่นนะครับ เห็นไหมครับพระเนตรจุดนะครับ พระเนตรจุดแล้วก็ต้องมีเข่าจุดด้วยครับเนี่ยเข่าจะมีจุด เห็นไหมครับ พระยังสวยเลยครับผิวเดิม นี่ครับ พระดูง่ายนะครับ เนี่ยครับ พระสวยลึกนะครับผมเอา 2,200 นี่ครับพี่ๆ ผมเอา 2,200 นะครับ พระคาบแป้งสวยๆเลย ต่อไปก็เป็นพระยุคหลังวัดบางน้ำโคนะครับ องค์นี้เป็นปี 18 เนื้อผงน้ำมัน นี่ครับ เป็นพระพุทธ ทรงครุฑ ปีกแข็งนะครับ พุทธผีเสื้อนี่ครับ หลังหลวงพ่อปาน ปี 18 องค์นี้ผมเอา500นะครับ ต่อไปก็เป็น ทรงครุฑเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อดินองค์นี้เป็นปี 2527 เป็นปี 27 นะครับ นี่ครับ ใครที่เคยไปกราบ หลวงพ่อที่วัดบางนมโคก็จะมี ที่ตั้งโชว์อยู่นะครับ เป็นยุคหลังๆ ปี 05 ปี 18 ปี 27 ปี 22 อะไรพวกนี้แหละครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นปี 27 นะครับ องค์นี้ผมก็เอา500นะครับ ปี 27 เนี่ยสวยเลยนะครับ ต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นมหาลาภนี่ครับ สวย นี่ดูผิวนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกเงินนะครับ เงินทองตรงนี้เป็นตัวใหญ่ นี่ครับ ตัวหนังสือใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แล้วก็มีวงเดือนนี่ครับ มีวงเดือนขอบเหรียญนะครับ นี่พี่ๆดูผิวเห็นไหมครับ สวย สวยจริงเลยครับเนี่ย ดูโค้ดหน่อยก็ได้ครับ นี่ สวยจริงเลยนะครับ องค์นี้ผมเอา700นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อรวยผมเอา700ต่อไปเป็นนางกวัก แม่ชีบุญเรือนนะครับ2499องค์นี้นี่ครับ เป็นหลังยันเถาะอันนี้พระ กดไม่เต็มนะครับไม่ได้แตกนะครับเนี่ยเป็นพระกดไม่เต็ม เป็นหลังยันเถาะครับนี่ครับพระคม ชัดลึกมากๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ แทบไม่ต้องส่องเลยนะครับว่า พระลึกขนาดไหนเนี่ยลึกจริงๆนะครับ นี่ครับ นางกวักแม่ชีบุญเรือนนะครับ2499องค์นี้ผมเอา800นะครับ สวยจริงครับนี่ครับ มีตรงนี้กดไม่เต็มนิดเดียว จริงๆถ้าเต็มๆผมก็เคยขายไป1,000 กว่านะครับนี่ครับ บิ่นนิดเดียวผมเอา800ครับเอา800พอ นี่ครับ สวยจริงครับรับประกันเลย องค์สุดท้ายเป็นพระพุทธ25ศตวรรษครับ เป็นพิมพ์ธรรมดานะครับ ผิวสวยแต่ว่ามีค่าปวกหน่อยผมก็ไม่ล้างเลยนะครับผมปล่อยแบบนี้เลยนะครับได้มายังไงแบบนั้นเลยครับ แต่ถ้าใครล้างเป็นอาจจะสวยก็ได้นะครับเดี๋ยวดูผิวประหลอดยังมีอยู่นะครับ เนี่ยครับ ผิวประหลอดยังมีอยู่เลยนะครับ ผมส่องให้ดูนะครับมีเส้นวิ่งนะเส้นวิ่งเยอะเลยองค์นี้ เนี่ยเห็นไหมครับ ผิวยังสวยนะครับนะผมว่านะยังขาวๆสวยเลย เนี่ยครับ หน้าตาก็ไม่ขี้เหร่ด้วยครับเนี่ยครับ ดูผิวนะครับเนี่ยผิวยังสวยเลยนะครับ เนี่ยครับพระดูง่ายจริงๆเลยนะครับ นี่องค์นี้ผมเอา900นะครับ พิมพ์ธรรมดาแต่ว่าสภาพน่ารัก ครับ วันนี้ผมก็ขอจบ คลิปของวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนผมทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ